ติ
อืม
อาจารย์กิติเนี่ยพ้นพงหนามพ้นการเมืองไปแล้วอยู่ๆย้อนกลับมาทำไมอ่ะ
อืม
สังคมก็มีคำถามเยอะเราจะต่อสาย
อยากรู้ก็ไปถามไหม
ไปเปิดใจอาจารย์กิติลิ่มสกุล
ใช่เดี๋ยวสักครู่นะคะต่อสายนะคะไปที่อาจารย์กิติ ลิ่มสกุลนะคะคิดยังไงมายังไงตัดสินใจ comeback กลับมาที่พรรคเพื่อไทยรอบนี้หนนี้แล้วก็มาในช่วงจังหวะเวลานี้ด้วย
นั่นสิ
มีอะไรอย่างไรหรือเปล่าหมายถึงมาในช่วงจังหวะเวลานี้
นั่นสิ
เรื่องของ timing ก็สำคัญนะ
นั่นสิ
ไปกันที่นะคะอาจารย์กิติ ลิ่มสกุลเลยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์กิติคะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ คุณบอลรัตน์ครับ คุณดนัยครับ
ค่ะ
อาจารย์พ้นพงหนามไปแล้วอาจารย์พ้นพงหนามไปแล้วอาจารย์สบายแล้วอาจารย์
ครับผม
วกกลับมาทำไมเนี่ย
ย้อนกลับมาทำไมอาจารย์กลับมาทำไม
เมื่อชาติต้องการ นั่นน่ะสิ
กลับมาทำไมอาจารย์
เมื่อชาติต้องการก็ต้องมาครับผม
ค่ะ
กลับมาทำไมอาจารย์
คืออย่างนี้ มัน
เหตุผลค่ะ
ครับมันจำเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มัน ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนนะรัฐบาลก็อาจจะงงๆอยู่จะทำยังไง
อืม
ทีนี้ในฐานะที่มันมีช่องทางที่ผมเนี่ยจะแนะนำรัฐบาลได้จาก ภาคฝั่งฝ่ายค้านเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะทำธรรมดาผมก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ค่อยฟังหรอก
อืม อืม
ทีนี้ก็ถ้างวดนี้ให้มันเป็นเนื้อหาสาระที่เต็มๆ ก็เขาจะได้ฟังแล้วก็เผื่อจะเอาไปทำมั่งก็จะเป็นการดีครับ
อืม ครับอาจารย์ถามกันตรงๆนะมันจำเป็นนโยบายเศรษฐกิจของลุงตู่ไม่ชัดเจนเป็นห่วงประเทศจึงต้องกลับคืนสู่การเมือง
ครับ ครับ
หรื
ครับ
อมีคนขอร้องให้กลับเพื่อกู้ซากพรรคเพื่อไทยถามกันตรงๆอาจารย์
โอ้
หรือมีคนขอร้องให้กลับมาเพื่อช่วยกันกู้สร้างพรรคเพื่อไทยกันสักนิดหนึ่ง
เขาอย่างนี้นะคือกับ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยว่าไม่ได้คุยเรื่องกู้พรรคอ่ะเพราะผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าออกไปกี่คน แต่รู้แน่ๆว่ามีอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
คุณผู้หญิงเนี่ยออกไปเนี่ยแต่ผมไม่เกี่ยวนะ
ฮ่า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 
ไม่เกี่ยวแต่ครั้นี้ที่เข้ามาเนี่ยคือคุยกับคุณสุธรรมเขา
อ๋อฮะ
อ๋อ
ว่ามันจำเป็นเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันเหมือนสเปะสปะทางด้านสาย
ฮ่า
เศรษฐกิจส่วนสายการเมืองเนี่ยผมคงไม่มีปัญญาที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นะ
ฮ่า ฮ่า
แต่ถ้าสายเศรษฐกิจเนี่ยคิดว่าผมอาจจะมีประโยชน์บ้างในจากภาคของ
อืม ครับ ครับ
ทั้งภายในพรรคเองที่ตอนนี้มันก็จะมี
ครับ
บุคลากรที่เป็นมันยังมีรุ่นที่เก่ากับรุ่นที่ใหม่ๆเนี่ยมันจับกันอาจจะต้องอบรมคนใหม่ให้เป็นแนวหน้าอีกสักหน่อยครับ
ฮะ ครับ ครับครับอาจารย์ เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้อาจารย์บอกว่าได้คุยกับสุธรรมคุยกับสุธรรมเขาคนเดียวเหรอฮะหรือมีผู้ใหญ่ทางพรรคเข้ามาคุยด้วย
ครับ ไม่มีฮะแต่ว่าสุธรรมคงคุยกับคนอื่นไง
อืม
อ๋อ
คือธรรมดาผมไม่ค่อยคุยหรอกกับ สมาชิกทั้งหลายไม่ว่าคุณจะบุญภูมิธรรมหรือคุณ อื่นๆเนี่ยนะเพราะว่าผมตัดขาดพรรคไประดับหนึ่งแหละ
เอานั่นสิอาจารย์หายจากการเมืองไปกี่ปีแล้วเนี่ยอาจารย์
โอ้ผมไปสอนหนังสือที่ญี่ปุ่นนะประมาณ 4-5 ปีนะ
อ๋อสอนหนังสือที่ญี่ปุ่น4-5 ปีก็สบายไปแล้วนี่อาจารย์สบายไปแล้วนี่
ครับครับ
พ้นจากวังวนไปแล้ว
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิก็พอดีเนี่ยมันมีชาติต้องการก็คงต้องทำมั้งเพื่อนฝูงด้วย พรรคพวกเพื่อนฝูงแล้วก็ คิดว่าพรรคเนี่ยมันจะอยู่ให้ยั่งยืนแล้วก็ ถ้าจะเป็นรัฐบาลนะ
ฮะ
ก็ต้องมีการวางนโยบายที่ชัดเจนหมายถึงนโยบายเก่าๆก็เอามาใช้เพราะผมเช็คนโยบายหลายอันที่ทำตอนเนี้ยอย่างกองทุนหมู่บ้านก็นี่เยอะ
ครับ อืม
ผมไปเช็คดูแล้วมีปัญหาอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ไม่ว่ากันอันก็ต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่านี้ ให้มันมี
ครับ ครับ
เชื่อมโยงกับเรื่องของตลาดเรื่องเชื่อมโยงการเงิน
ครับ ครับ ครับ
นโยบายโอท็อปอย่างเงี้ยชัดเจนว่ามันเหมือนกับไปไหนแล้วไม่รู้
ครับ ครับครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ ถ้าอาจารย์เสนอชุดความคิดว่าด้วยเรื่องของบ้านของเมืองจากมุมของความเป็นนักวิชาการ
ครับ ครับ ครับผม
มันน่าจะมีพลังและรัฐบาลเขาน่าจะฟังมากกว่านำเสนอในหมวกของพรรคเพื่อไทยของนักการเมืองหรือเปล่าอาจารย์
เขาก็ฟังไม่แน่ใจผมก็ทำเป็น paper อะไรออกไปนะแต่มันไม่มีช่องทางครับ
อืม
ไม่มีช่องทางนะอยากจะเห็นว่าสื่อสารมวลชนไม่สัมภาษณ์ผมนะ
อืม อืม
แล้วก็ paper ผมส่งออกไปเนี่ยในหมู่ของนักข่าวเนี่ยคงได้รับบ้างแต่จะเขียนแบบวิชาการจริงๆ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขาดการย่อยลงไปในเชิงเอาไปนำปฏิบัติ
อืม
มันคงไม่มีช่องทางอื่นน่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นช่องทางที่น่าจะเหมาะสมน่าจะเป็นพรรคการเมือง
อืม
ซึ่งผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะอยู่พรรคการเมืองมาตลอดสมัยโบราณนะ
ครับ
แล้วก็หายไปประมาณ
ครับ
ช่วงใหญ่ๆเนี่ยแต่ก็เฝ้าติดตามอยู่ว่ามัน
ครับ ครับ
คงไปกันได้ดีแล้วมั้งใช่ไหมพอกลับมาอีกทีก็ไปไม่ค่อยได้ไง
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยคงจะต้องเข้ามาช่วยนะ
ครับ ครับ
ครับด้วยความเคารพครับ
ครับ ครับอาจารย์ทราบใช่ไหมครับอาจารย์กลับมาครั้งนี้เนี่ยกลับมาในจังหวะที่พรรคเพื่อไทยกำลัง
ครับครับ กำลังลำบากใช่ไหม
บอบช้ำเสียเหลือเกินเนี่ยนะฮะบาง
อืม
คือครับ
คนใช้คำว่าง่อยเปี้ยเสียขาไปแล้วอ่ะ
อืม
ครับผมทราบดีเพราะว่ามันก็อย่างว่ามันคนมันมากหลายใช่ไหม
อืม
พอมากหลายเนี่ยพอไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่สามารถปฏิบัติงานให้มันเป็นมรรคเป็นผลได้มันก็อาจจะมีการ
อืม
กระแทกกันบ้าง
อืม
ทีนี้ถ้าหากเราต้องอดทนสมัยก่อนเนี่ยก็อยู่พรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยเนี่ย ก็กว่าจะถูกยุบเนี่ยก็โหทรมานทรกรรมพอสมควร
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครั้งนี้ตามจริงผมดูเพื่อไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเพราะว่า
อืม
หรือไม่จำเป็นต้องขัดแย้งอะไรเพราะมันไม่มีอะไรเพราะเป็นพรรค
ก็
อืม
ฝ่ายค้าน
ค่ะ
ห้า
ไม่ได้มีแรงเบียดเสียดทานอะไรนักหนาถูกไหมครับ
ห้า ห้า
อืม
อาจจะมีเลือกตั้งแล้วแพ้บ้างก็เท่านั้นนะ
ห้า
ค่ะ
ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเหมือนกับ
เลือก
เลือกตั้งแล้วแพ้บ้างอืม
ว่าอาจจะเหมือนกับ เมื่อแพ้บ้างเพราะรัฐบาลเขาอำนาจเยอะกว่า ใช่ไหม
เออ
อืมอืม
หลายที่ก็เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องมารวมหัวกันเพื่อทำ พัฒนานโยบายมากกว่า
ครับครับอาจารย์แพ้บ้างเป็นธรรมชาติเข้าใจได้แต่อย่าแพ้บ่อยนะอาจารย์อย่าแพ้บ่อยนะอาจารย์
ครับ ครับผม ก็ข้างหน้าไม่แพ้แล้วมั้ง
เหรอครับ
อืม
ข้างหน้านี่จะชนะแล้วผมยืนยัน
เหรอฮะทีนี้
อ่ะโอเคอาจารย์ยืนยัน
ครับผม
กลับมาเที่ยวนี้
ในเชิงนโยบายนะในเชิงนโยบายแล้วเสร็จแล้วก็เลื่อยลงไปที่ประชาชน
ฮะฮะฮะ ครับ
ประชาชนก็ feedback กลับมาสุดท้ายเนี่ยเวลาเลือกตั้งเอาถ้าแน่จริงยุบสภาเลือกตั้งสิ
ครับ ครับ ครับครับ
เอาไหม
เออ
<laughs> ยกทำไมอาจารย์
อืม
ครับผม
คนกำลังมีความสุขยุบทำไมอาจารย์
อืม
ไม่ว่าหรอกแต่ประเทศมันไม่มีความสุขนะสิก็สัญญาตั้งนานไม่ใช่เหรอ
โอเค โอเค
อืม
จะอยู่ไม่นานนี่อยู่กี่ปีแล้วเนี่ยฮะ
อาจารย์
อ่ะอ่ะอ่ะ
อาจารย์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 กลับมาเที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยเข้าวางบทบาทอาจารย์ไว้ตรงไหนเป็นอะไรอย่างไรครับอาจารย์
ครับ
หรือมาช่วยตรงไหนเป็นพิเศษอืม
ครับยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยแต่เลขาธิการพรรคพูดชัดเจนนะครับว่าคงจะ ให้บทบาทแล้วต้องประชุมกันสัก 2-3 วันข้างหน้านี้แหละแ
ครับ
ค่ะ
ต่ผมภาวนาตัวเองว่าผมวางนโยบายเศรษฐกิจ แล้วก็อยู่เบื้องหลังนะเหมือน
อืม
ครับ
กับเป็น ผู้ คำนวณ
อืม
ผู้เขียนนโยบาย
ครับ
ค่ะ
ในเชิงปริมาณด้วยเพราะว่าไปพูดเนี่ยบางทีพูดการเมืองมันจะพูดไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แต่ผมจะให้มันกระชับเป็นตัวเลขแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้แล้วก็ให้ทางผู้ที่จะเข้าไปสู่การเมืองในทางปฏิบัติเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาเอาไปพูดกับประชาชนแล้วประชาชนจะได้เลือกไง
ครับ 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 ครับ
อืม
ครับ
อาจารย์กิติคงอยู่ข้างหลังมากกว่านะ
โอ้ครับครับ
อืมแต่เน้นทำนโยบายขับเคลื่อนนโยบายอืม
ท่านดนัยนะครับ ครับผม นโยบายและลงไปพื้นราบบ้างไปอาจจะมีไลฟ์สดบ้างเช่นโอท็อปอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ผมก็จะไปภาคอีสานภาคเหนือทรูบลูใ
ครับ
ค่ะ
ช่ไหมผ้าครามหรืออะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งผมถนัดอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งหลายอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้มันจะต้องมีประชาชนเนี่ย
ครับ
ในเชิงของปรัชญาของโอท็อปต้องกลับมานะมันไม่ใช่ทำ
ค่ะ
ปฏิญญาโอท็อป
เพื่อจะหาตังค์นะมันเป็นเรื่องของการพัฒนาเพื่อช่วยตนเองนะครับ
อืม ครับครับ
ค่ะนอกจากต่อยอดโอท็อปแล้วจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆในลักษณะคล้ายๆแบบที่เคยทำไหมคะที่แบบตอนนี้อยู่ในหัวค่ะ
ครับ ครับ มีครับก็คือร่วมโอท็อปแล้วเรื่องกองทุนหมู่บ้านซึ่งมันโรยลาไปเยอะแล้วถ้าไปตรวจเช็คดูเนี่ยผมอยากให้สื่อมวลชนเช็คด้วยว่าหนี้สินเยอะไหม
อ๋อมาฟื้น อืม
แล้วรวมทั้งที่กรรมการกองทุนหมู่บ้านเนี่ยที่ทำนั่นทำนี่เนี่ยไม่มีออกสื่อนะแต่อยากให้คุณนายคุณอมรรัตน์ไปเช็คว่าสถานภาพกองทุนเป็นยังไงแล้วมีงานอะไรบ้างที่เขาทำไปแล้ว
ครับ
อืม
แล้วมันอยู่ยังไงมันมีโปร่งใสหรืออะไรมากน้อยเพียงใดแล้วก็
อืม ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นผมไม่ว่ากำลังเป็นไปแล้วของยุคท่านเนี่ยนะแต่ว่าถ้ายุคทางไทยรักไทยเนี่ยผมก็จะจัดการต่อเชื่อมเรื่องนี้
ค่ะ
กับระบบIoT เรื่องระบบตลาดและ
อื
อืม
อื่นๆซึ่ง
ม
ทางผมเนี่ยมีไอเดียชัดเจนและมีทีมงาน
ค่ะ อืม
นะครับแต่รายละเอียดคงว่ากันทีหลังนะ
มีไอเดียมีไอเดีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเป็นกองทุนหมู่บ้านยุคสอง
กองทุนหมู่บ้านยุคสองโอท็อปยุคสอง
ค่ะ ยุคสองภาคสองยุคสองอืม
โอเค
ยุคสองที่ต้องจัดการให้มันโปร่งใสแล้วก็ให้มัน
มีพลัง
ขับเคลื่อนได้แล้วประชาชนเนี่ย
ครับ
พึ่งพาได้ไม่ใช่กู้เงินไปเพื่อผัดผ้าขาวม้านะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้กู้เงินไปผัดผ้าขาวม้ามันไม่ดีอะ
ครับ โอเค
รอดูถ้าได้มีโอกาส
เอาละครับ
รอดูนะรอดูนะ
ครับผมอาจารย์คำถามสุดท้ายครับอาจารย์
ถ้ามีโอกาสอืม ค่ะ
ครับครับผม
คุณแดงพิชัยณพิพิธภัณฑ์เขาก็วางตัวเขาเองวาง
ครับ
position เขาเองเป็นขุนพลเศรษฐกิจเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับผม ครับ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 
ทีนี้ระหว่างคุณพิชัยกับอาจารย์จะแบ่งบทบาทกันยังไงฮะ
ผมก็ไปรับอยู่รับงานให้เขาอยู่เบื้องหลังไงที่บอกเมื่อกี้ไง
โอเค
อ๋อทำงานด้วย
โอเค
คุณแดงจะต้องเป็นคุณแดงเป็นแม่ทัพหน้า
กัน
ฮะ
อ๋อนั่นแม่ทัพหน้า
ผมเป็นเหมือนกับอยู่เป็นแม่บ้านด้านการคำนวณแบบจำลองและอื่นๆนโยบายด้วย
แล้วใครเป็นแม่ทัพหลวงแล้วใครเป็นแม่ทัพหลวง
แม่ทัพหลวงก็ แล้วแต่ก็ไว้ว่ากันนะอันนั้นผมอาจารย์กิติแก่แล้วไม่เกี่ยว
อ๋อพร้อมแต่พร้อมจะ support ใช่ไหม
อย่าบอกว่าคนแดนไกลนะอาจารย์ แม่ทัพหลวงอ่ะไม่ใช่นะ
ทัพหน้าทัพใหญ่ทัพหลวง
แดนไกลนี่โอ้ไม่ได้ยินเสียงนะ
โอเค
นี่ อ่ะ
เอาละครับเอาละครับขอบพระคุณมากอาจารย์ขอให้โชคดี
ขอบพระคุณครับทั้งสองท่าน
ขอให้โชคดีขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์กิตติ ลิ่มสกุลนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐมิติโลกนะคะตอนนี้ก็ comeback เพื่อไทยละ